สวัสดีครับผม MR.B ในวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวประวัติและตำนานของแม่มดกันนะครับผมเชื่อว่าทุกคนคงรู้จักแม่มดกันดีและภาพลักษณ์ของแม่มดที่เราเห็นติดตามมานั้นมักจะเป็นผู้หญิงแก่ๆแต่งตัวด้วยชุดสีดำมีความน่ากลัวและลี้ลับอยู่ในตัวเองชื่อของแม่มดก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าต้องเป็นผู้หญิงแน่นอนแถมเป็นผู้หญิงชนิดพิเศษที่สามารถใช้เวทมนต์คาถาขี่ไม้กวาดเหาะไปไหนมาไหนได้แบบสบายๆทั้งนี้ก็ยังมีการแบ่งแยกแม่มดออกเป็นแม่มดดำกับแม่มดขาวอีกด้วยแหละครับคำว่าแม่มดดำกับแม่มดขาวเนี่ยไม่ได้หมายถึงสีผิวของแม่มดนะครับแต่เป็นลักษณะของเวทมนต์ที่แม่มดใช้และต้นสังกัดของแม่มดต่างหากล่ะครับเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่าแม่มดดำกับแม่มดขาวเนี่ยต่างกันอย่างไรสำหรับแม่มดดำนะครับก็คือพวกที่เคารพบูชาซาตานและใช้เวทมนต์โดยอาศัยความช่วยเหลือจากบรรดาภูตผีวิญญาณชั่วสตรีชาวฝรั่งทั้งหลายที่ฝึกเวทมนต์คาถาแนวนี้เนี่ยนับเป็นแม่มดดำทั้งหมดเลยนะครับส่วนแม่มดขาวก็คือเป็นพวกนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เหนือธรรมชาติหรือไม่ก็อาศัยความช่วยเหลือจากนางฟ้านักบุญรวมไปถึงวิญญาณของคนที่มีคุณธรรมความดีงามนะครับและนี่แหละครับก็คือความต่างของแม่มดแบบตะวันออกหลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วทำไมต้องเป็นแม่มดเป็นแม่มดแล้วได้อะไรแล้วแม่มดคืออะไรแม่มดนะครับก็เหมือนกับพวกที่ต้องศึกษาหาความรู้ในศาสตร์ลี้ลับเหนือธรรมชาติอาจจะด้วยแนวทางที่มีคุณธรรมที่ดีหรือชั่วร้ายก็ว่ากันไปแม่มดก็เหมือนกับนักวิทยาศาสตร์ที่เอาแต่สนใจค้นคว้าทดลองเพื่อหาความรู้โดยไม่เลือกวิธีและไม่สนใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันความแตกต่างระหว่างแม่มดดำกับแม่มดขาวก็คือแม่มดขาวจะยึดศาสนาที่เป็นที่ตั้งและบางครั้งแม่มดขาวเองก็ก่อตั้งศาสนาสาขาใหม่ขึ้นมาเองเพื่อชี้นำกลุ่มชนให้ยึดหลักและแนวปฏิบัติที่ดีกว่าสำหรับในการใช้ชีวิตนะครับส่วนแม่มดดำจะบูชาซาตานรวมทั้งคุกคีอยู่กับภูตผีวิญญาณชั่วร้ายและแม่มดดำมักจะแสวงหาความรู้ที่สลับซับซ้อนมากกว่าที่จะแสวงหาความสงบให้แก่จิตใจถึงแม้จะเป็นแม่มดดำแม่มดขาวเนี่ยก็ยังต้องกินข้าวกินปลาเหมือนกันนะครับแม่มดเองก็ต้องทำมาหากินเหมือนกับคนทั่วไปเช่นกันส่วนรายได้ของแม่มดส่วนใหญ่จะมาจากค่าตอบแทนในการทำพิธีไสยศาสตร์และการขายเครื่องรางของขลังโดยส่วนใหญ่แม่มดดำจะไม่คำนึงว่าใครจะเดือดร้อนจากการกระทำเช่นนี้บ้างก็คือแบบว่าเข้าข่ายเดียวกันกับบริษัทผลิตอาวุธสงครามก็คือมีหน้าที่ผลิตส่วนจะเอาไปฆ่าใครที่ไหนมันก็เรื่องของท่านอะไรประมาณนั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่ากว่าจะมาเป็นแม่มดได้เนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างแม่มดส่วนใหญ่จะเรียนรู้วิชาด้วยตนเองนะครับหรือไม่ก็มาจากความใกล้ชิดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามธรรมชาติหรือมาจากคัมภีร์โบราณทางศาสนาแม่มดขาวบางคนจะรับศิษย์ไว้สำหรับถ่ายทอดวิชาแต่ส่วนใหญ่แล้วจะตรงข้ามอย่างสิ้นเชิงกับแม่มดดำแม่มดดำส่วนมากจะยินดีรับศิษย์ซึ่งส่วนใหญ่ศิษย์ของแม่มดดำเนี่ยจะได้รับสิ่งตอบแทนก็คือได้รูปร่างหน้าตาที่มีเสน่ห์สำหรับดึงดูดเพศตรงข้ามมากขึ้นและรางวัลของการเป็นแม่มดดำอีกอย่างก็คือการมีอายุที่ยืนยาวเป็นร้อยปีแต่อย่างไรก็ตามมนต์ดำที่ไม่ถูกต้องตามธรรมชาติแม่มดดำทุกคนก็มักจะพบจุดจบไปต่างๆนานาถ้าจะว่ากันตามหลักของชาวพุทธแล้วก็ก็คงเรียกได้ว่ากรรมตามทันประมาณนั้นนะครับการเรียนวิชาแม่มดจะเริ่มตั้งแต่อายุเท่าใดก็ได้นะครับถ้าจะให้ดีก็นับตั้งแต่วัยสาวนี่แหละเป็นต้นไประยะแรกของการฝึกจะเริ่มจากคาถาง่ายๆก่อนเช่นการใช้เวทมนต์ทำเสน่ห์การสาปให้พืชผลไม้เหี่ยวเฉาและเป็นโรครวมถึงการมองเห็นอนาคตพอวิชาแก่กล้าขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็จะมาถึงการทำให้ลอยตัวบนอากาศหรือเหาะโดยไม่ต้องอาศัยไม้กวาดและขั้นตอนต่อไปก็คือการแปลงร่างให้เป็นสิ่งต่างๆรวมไปถึงการฝึกคาถาชั้นสูงเพื่อให้มีอำนาจเหนือมนุษย์ทั่วไปว่ากันว่าความยากของการเรียนวิชาแม่มดนั้นมาจากการไม่มีตำราไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมหรือเวทมนต์ล้วนต้องถ่ายทอดกันแบบปากเปล่าและการจะเป็นแม่มดดำที่เก่งกาจได้นั้นจำเป็นจะต้องอุทิศตนให้กับซาตานผู้เป็นนายแห่งความมืดเสียก่อนว่ากันว่ามีแม่มดสาวผู้อื้อฉาวตั้งแต่สมัยศตวรรษที่สิบเจ็ดเคยเปิดเผยถึงพิธีกรรมของแม่มดว่าผู้ที่สมัครใจจะเป็นแม่มดนั้นจะต้องไปยืนแก้ผ้าต่อหน้าพยานหลายคนว่าจะยอมเป็นข้าช่วงใช้และขายวิญญาณให้กับซาตานหรือมารร้ายจากโลกมืดตามสังคมแม่มดจะแบ่งเป็นกลุ่มย่อยซึ่งเรียกกันว่าชมรมแม่มดโดยแม่มดสาวที่เข้ามาใหม่เนี่ยจะได้เป็นแค่สมาชิกสมทบเท่านั้นนะครับและเมื่อใดก็ตามที่สมาชิกประจำตายลงไปก็จะได้ขึ้นมาเป็นสมาชิกแบบเต็มตัวนั่นเองแม่มดแต่ละกลุ่มนั้นจะมีอยู่สิบสามคนนะครับเพราะถือว่าเลขจำนวนนี้เป็นเลขที่สวยงามสำหรับผู้ที่บูชาความมืดกลุ่มแม่มดส่วนใหญ่แล้วจะมาชุมนุมกันเดือนละครั้งในคืนวันเพ็ญและรวมชุมนุมแม่มดกลุ่มต่างๆปีละสี่ครั้งและก็ล้วนเป็นวันสำคัญทางศาสนาทั้งสิ้นนะครับตามตำนานยุโรปกล่าวว่าใครที่เกรงกลัวแม่มดสามารถหลบหลีกได้ด้วยการอยู่แต่ในบ้านโดยเฉพาะในคืนพระจันทร์เต็มดวงหรือคืนที่พวกแม่มดมาชุมนุมประจำปี แม้ว่าแม่มดดำทุกคนจะไม่รังเกียจหากบุคคลภายนอกจะเข้าร่วมพิธีด้วย แต่ก็มีกฎข้อบังคับอยู่ว่าสมาชิกทุกคนจะต้องเปลือยกายทั้งหมด ต้องบูชาซาตาน ต้องดื่มกินอย่างมุมมาม ตลอดจนร่วมเพศกับใครในกลุ่มก็ได้อย่างไม่รังเกียจ ก็คือหมายถึงทุกคนที่เข้ามาร่วมงานนี้นะครับ ทุกคนต้องปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัดทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ว่าแม่มดจะมีจริงหรือไม่ก็ตามในยุคกลางของชาวยุโรปที่เราเรียกกันว่ายุคมืดนั้น ก็ได้มีการล่าแม่มดเกิดขึ้น สมมติว่าเกิดเหตุผิดธรรมชาติในท้องถิ่น เช่น ฝนไม่ตกหรือมีโรคระบาดเกิดขึ้น สิ่งแรกที่คนสมัยนั้นจะนึกถึงก็คือแม่มดนะครับพวกชาวบ้านจะระดมกำลังตามหาผู้ต้องสงสัยภายในหมู่บ้าน และส่วนใหญ่ก็มักจะจับแพะรับบาปมาลงโทษ พร้อมกับหลักฐานจำนวนหนึ่งแม้ว่าบางทีหลักฐานนั้นอาจจะดูตลกตลกก็ตาม ยกตัวอย่างเช่น หญิงแก่ไร้ญาติคนหนึ่ง ซึ่งแกมีแค่แมวตัวเดียวเป็นสัตว์เลี้ยงคลายเหงา แกก็มักจะถูกหาว่าเป็นแม่มด สุดท้ายแกก็ถูกชาวบ้านลากมาเผาประจานทั้งเป็นอย่างน่าเวทนา หญิงสาวบางคนที่สวยเกินไปก็โดนเหมือนกันนะครับ เพราะชาวบ้านเชื่อกันว่าจะเอาวิญญาณแลกเข้ากับเรือนร่างอันน่ามองนั่นเอง ก็ตกเป็นแพ้รับบาปไปซะงั้นนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูตำนานคำสาปแม่มดแห่งสกายกันบ้างนะครับ ตำนานคำสาปแม่มดแห่งสกาย สกายเป็นเหมือนเกาะเล็กๆที่อยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของฝั่งประเทศสกอตแลนด์นะครับ ว่ากันว่าสมัยก่อนเนี่ยสถานที่แห่งนี้เคยเป็นที่อยู่ของแม่มดจำนวนมากนะครับ แม้ปัจจุบันนี้ผู้คนบนเกาะที่ต้องเดินไปยังสถานที่เปลี่ยวๆ ก็ยังมีความเชื่อในการท่องคาถาเพื่อป้องกันอำนาจชั่วร้ายของแม่มดที่ยังหลงเหลืออยู่ในที่นี้อีกด้วยแหละครับ ฮะ อะไรนะ คำสาปแม่มด โอ้แม่เจ้า ฟังดูแล้วมันเป็นเรื่องหลอกเด็กหรือเปล่า แต่เขาว่ากันว่าที่นี่นะครับ มีหลายคนเชื่ออย่างจริงจังว่ามันเคยเกิดขึ้นจริงครับ เมื่อหลายร้อยปีก่อน มีเรื่องเล่าที่โด่งดังมากเกี่ยวกับคำสาปของแม่มดแห่งสกายนี่แหละครับ และมันก็ยังคงเป็นเรื่องเล่าสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ เรื่องมันก็มีอยู่ว่าในฤดูหนาวของปีคศหนึ่งพันเก้าร้อย มีครอบครัวคนเลี้ยงสัตว์ในท้องทุ่งแห่งหนึ่งบนเกาะสกาย ครอบครัวนี้กำลังมีลูกสาวเล็กๆวัยหนึ่งขวบ ที่กำลังน่ารักน่าชังเลยนะครับ วันหนึ่งขณะที่สามีออกไปทำงานในท้องทุ่ง ภรรยาของเขาชื่อนางมาการเร็ตก็กำลังพักผ่อนอยู่ข้างเตียงลูกน้อย และก็ยังมีเพื่อนบ้านคนหนึ่งนอนอยู่เป็นเพื่อนเธออีกด้วย ขณะที่ทั้งสองกำลังอยู่ในภาวะครึ่งหลับครึ่งตื่นนั้น นางมาการเร็ตก็ตกใจตื่นขึ้นมา เพราะเธอได้ยินเสียงคนคุยกันอยู่ใกล้ๆเตียงลูกสาวที่กำลังหลับอยู่ และเมื่อเธอลืมตาขึ้นไปดูเท่านั้นแหละ เธอก็ต้องตกใจมาก เมื่อเธอเห็นหญิงชราสามคน หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว กำลังมองดูทารกน้อยลูกของเธออยู่ หญิงชราทั้งสามมีรูปร่างผอม ใส่เสื้อคลุมสีดำเก่าๆ หลังโก่งโค้งผิวหนังเหี่ยวตกกะ ใบหน้ายุ่ยยีในตาจมลึกอยู่ในเบ้า จมูกหักงุ้มฟันดำ ท่าทางดูสกปรกซกมก มาร์กาเร็ตรู้ทันทีว่าพวกเธอคือเหล่าแม่มด และไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่เธอจะไปต่อกรกับพวกเขา เมื่อมันเป็นเช่นนั้นแล้วเธอจึงแกล้งหลับแล้วเฝ้าดูเหตุการณ์โดยตลอดเวลา และเธอก็รู้ว่าพวกแม่มดมาด้วยความประสงค์ร้ายอย่างแน่นอน เธอข่มความกลัวเอาไว้แล้วมองดูพวกเธอไม่ให้คลาดสายตา แต่ทันใดนั้น เธอก็ได้ยินเสียงหญิงชราสามคนคุยกันว่า เอ๊ะ เด็กคนนี้น่ารักจัง เราเอากลับไปด้วยดีไหม ยายแก่คนนึงเอ่ยปากขึ้นมาว่า อย่าเลย วันนี้เราก็เอาเด็กมาตั้งเยอะแล้ว ทำอย่างอื่นบ้างเถอะ ดีกว่าไหม อีกคนค้าน ยายแก่อีกคนพูดขึ้นมาว่า จริงสิ ไหนๆก็มาแล้ว ทิ้งคำสาปเอาไว้ก็แล้วกัน ทั้งสองคนเห็นด้วยกับความคิดบ้าๆแบบนี้ และก็พากันหัวเราะชอบใจกันยกใหญ่ ยายแม่มดคนหนึ่งยกมือขึ้นวนเวียนเหนือร่างกายของเด็กน้อยผู้หลับไหล และก็บ่นคำสาปออกมาอย่างน่ากลัว พอบ่นคำสาปเสร็จแล้ว ยายแม่มดก็แหกปากขึ้นมาว่า ข้าจะโยนกิ่งพืชนี้เข้าไปในกองไฟ ถ้าไฟไหม้กิ่งพืชนี้หมด นางเด็กคนนี้ก็จะต้องตาย <laughs> พอพูดจบเท่านั้นแหละ ยายแม่มดก็โยนกิ่งพืชเข้าไปในเตาผิง จากนั้นยายแม่มดทั้งสามคนก็หายตัวไปอย่างรวดเร็วนางมาร์กาเร็ตแม่ของเด็กเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างที่ยายแม่มดทำ เธอจึงรีบลุกขึ้นแล้วไปหยิบกิ่งพืชออกจากเตาผิงทันที และมันได้ไหม้ไฟไปแล้วประมาณครึ่งหนึ่ง เธอจับกิ่งพืชขึ้นมาแล้วจุ่มมันลงไปในเหยือกน้ำใกล้ๆ ให้ไฟดับสนิท และเธอก็เกิดความคิดขึ้นมาว่าจำเป็นต้องซ่อนกิ่งพืชนี้เอาไว้ให้ดีที่สุด เพราะกิ่งพืชอันนี้มันคือตัวแทนคำสาปลูกของเธอที่ยายแม่มดชั่วได้ทำลงไปเธอจึงเอาเศษไม้ที่เหลือห่อผ้าแล้วใส่ลงไปในหีบล็อกกุญแจไว้อย่างหนาแน่น แล้วก็ซุกเข้าไปในตู้ไม่ให้ใครมาค้นเจอ ต่อมาเวลาก็ผ่านไปด้วยดี ไม่มีเหตุร้ายใดๆ อันก่อให้เกิดคำสาปของยายแม่มดนั่นนานถึง ยี่สิบ ปีเลยทีเดียว ลูกสาวตัวน้อยของนางมาร์กาเร็ตก็ได้เติบโตขึ้นเป็นสาวหน้าตาน่ารักเลยทีเดียว เธอมีนามว่ามอเร็กและเธอก็ได้มั่นหมายกับหนุ่มหล่อทายาทของผู้มั่งคั่งบนเกาะนี้อีกด้วยแหละครับทุกสิ่งทุกอย่างก็ดูสวยงามและเป็นไปด้วยดี ตามธรรมเนียมของชาวเกาะสกาย เจ้าสาวจะไม่ไปโบสถ์จนกว่าจะได้ถึงวันแต่งงาน ดังนั้นในวันอาทิตย์หลังงานมั่น มอเร็กจึงเฝ้าบ้านอยู่คนเดียว โดยพ่อแม่ของเธอพากันไปโบสถ์ที่อยู่ห่างออกไปจากตัวบ้านของเธอหลายไมล์ เมื่ออยู่คนเดียวว่างๆ มอเร็กผู้มีนิสัยรักสะอาดก็ปัดกวาดเช็ดถูบ้านช่องตามธรรมดา ขณะเธอกำลังจัดตู้เก่าๆอยู่นั้นเธอก็บังเอิญพบหีบโบราณสวยงามมากว้าวหีบนี้มันช่างสวยงามเหลือเกินเธอเกิดความสงสัยว่าข้างในนั้นจะมีสิ่งของมีค่าอันใดซ่อนอยู่หรือเปล่าเธอจึงพยายามงัดแงะหีบนั้นจนเปิดออกแต่เธอก็ต้องผิดหวังเมื่อเธอพบกับผ้าขี้ริ้วห่อเศษไม้เล็กๆอันหนึ่งอยู่ที่มีรอยเผาไหม้เอาไว้และเมื่อเป็นเช่นนั้นเธอจึงโยนเศษไม้เข้าไปในเตาผิงแล้วเธอก็ทำความสะอาดหีบใบนั้นต่อไปแต่จู่ๆเธอก็รู้สึกร้อนรนขึ้นมาในร่างกายของเธอความรู้สึกของเธอเหมือนถูกไฟที่มองไม่เห็นกำลังเผาร่างกายจากภายในของเธอความร้อนทวีคูณขึ้นอย่างทุกทีมอเร็กส่งเสียงร้องโหยหวนนอนลงกลิ้งกับพื้นดิ้นทุรนทุรายแต่ทันใดนั้นก็มีเพื่อนบ้านอยู่ละแวกใกล้เคียงได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือก็พากันมาดูอาการของเธอและพวกเขาต่างก็แปลกใจกับสิ่งที่เห็นและไม่รู้ว่าจะช่วยได้อย่างไรเพราะไม่รู้ว่าสาเหตุที่แท้จริงเกิดจากอะไรเมื่อถามมอเล็กที่กำลังทุรนทุรายอยู่เธอก็บอกว่าเธอแค่โยนบางสิ่งในหีบลงไปในกองไฟเท่านั้นเองเธอรู้ว่ามันคือเศษไม้เก่าๆแค่นั้นส่วนทางด้านนางมาร์กาเร็ตผู้เป็นแม่เมื่อเสร็จพิธีที่โบสถ์ก็รีบกลับบ้านทันทีเธอมีลางสังหรณ์ไม่ดีและเกิดเป็นห่วงลูกสาวขึ้นมาเมื่อมาถึงบ้านมันก็สายไปแล้วนางมาร์กาเร็ตผู้เป็นแม่ยืนดูลูกสาวสุดที่รักสิ้นใจตายไปต่อหน้าต่อตาและเมื่อนางมองเห็นหีบเหล็กโบราณที่ถูกเปิดฝานางก็เข้าใจทันทีนางตกใจมากแล้วล้มฟุบลงกับร่างของบุตรสาวอย่างน่าอนาจใจความลับและคำสาปที่นางมาร์กาเร็ตเฝ้าอุตส่าห์เก็บรักษาไว้เป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปีถูกเปิดเผยแล้วพร้อมกับพรากลูกสาวสิ่งที่เธอรักที่สุดไปจากใจฟังแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างครับมันเป็นความผิดของยายแม่มดชั่วสามคนนั้นแท้ๆเลยนะครับฟังจบแล้วเนี่ยคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยนะครับหรือถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ส่วนวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรนั้นอย่าลืมกด ซับสไครบ์ หรือกดติดตามไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆจาก MR.B สำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ